ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ชั้นที่10โอเค ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นะ ฮะ ขอบคุณมากครับอึ๊บ
อ้าว พี่
โอเค ขอบคุณมากครับ
ไปขึ้นมาไลฟ์ให้หน่อย
ตามฝั่งนู้นด้วยนะไป
อะไรไปทำให้เด็กเขาตกใจ
อารมณ์มันค้างอารมณ์มันค้าง นะ
มาลัยออนไลน์นะคะฝากให้พี่ติ๊กขึ้นของให้นะ
แม่พูดอย่างนี้สิ แม่พูดอย่างนี้ไม่สบายใจเลย จ๋าอะไรนะฮะ
ป้านกเขาไปดูแลข้างเวทีนะคะป้านกเขาไปดูแลข้างๆคนเมานะคะ
น้ำสังหลั่งน้ำตาลินโอ้โหเพลงโหดเลยขอดื่มน้ำสักอึก
ก็เลยเรียกยากหน่อยอยู่ไกล
สาวแหล่สาวแหล่ ร้องไงสาวแหล่อะ ร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อย
หรือว่าสะพายกระเป๋าไปกันด้วยนะคะ
จะดื่มน้ำเหรอ
จะดื่มน้ำครับ
กลัวจะทิ้งกระเป๋า
น้ำธรรมดาดื่มไม่ได้ไหม
ดื่มไม่ได้
คนมันเยอะเดี๋ยวไม่ทันมอง
ต้องดื่มน้ำของ
Workpoint
หนึ่ง
มุกนี้เหมือนเคยเล่นกับใหญ่วาเลนไทน์
งั้นเอามา
ใช่ครับ
งั้นเอามา
เห็นกินน้ำแล้วไม่ได้ต้อง
อยู่ไหนเนี่ยมาแต่เสียง
อยู่ข้างหลังครับ
มาโชว์ตัวหน่อยสิครับ
ไหว
นี
พี่มาโชว์ตัวห่น่อยแล้วแม่เขาอยากหาอยากเจอ
เรียกพี่ใหญ่ขึ้นเวที
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
อย่าให้เขาถอดแมส อย่าให้เขาถอดแมส
เมื่อกี้ ตั้งคีย์ต่ำไปใช่ไหม
เนี่ย ต่ำไปนิดนึงเกือบบอดเลย
เราชอบเสียงสูง
ชงมาแบบนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้งานเรา
ครับฮะ
ครับ
ไว้งานเรา
ไว้งานเรา
งานอะไรของเรา
งานวิวาห์ของเราสองคน
แม่อดแล้วขอบคุณนะคะ
งานวิวาห์เราสองคน จะเป็นอะไรไหม จะเป็นเดี๋ยวนี้ทำไมทำหน้า
อะไรที่ปากไม่รู้พี่ อ๋อขน
ขน
วันนี้พี่ใหญ่มาให้กำลังใจนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยคนนี้ มีเรื่องจะฟ้องนี่เอาเขาอยากฟังนี่
โอ้ยคนเยอะแม่หน้าเวที
เมื่อกี้
ให้พี่ใหญ่ให้พี่
อะไร
แม่
ใหญ่
นะ
เขาจะฟ้องไหมครับ อ๋อ
ถ้าแม่ไม่อยากให้ลืมแม่ลองกรี๊ดสิครับ
ไม่ ลืมไม่ลงและคงไม่ลืมด้วย
ขอบคุณนะแม่นะ
นะ อยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็นอ่ะ
เด็กคนนี้
มาเลยออนไลน์ขึ้นแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เอามา ต่อเลย ครับผมครับลูกขนยากเมื่อกี้น้ำสังหลังอะไรลืมร้องเลยเดี๋ยวร้องให้ฟัง ครับ อะไรนะแม่เพลงอะไรนะ
เอาปรบมือกันดีกว่าปรบมือ
ลูกทุ่งคนยาก
อยากดูแม่ๆก็ดูนะคะ
กันดีกว่าจ้า
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่รักกันหลายปีดูสิมาชีดำใจดำเหมือนดินดินไม่ยีมาย่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เดี๋ยวพี่โอนให้ได้จ้าขอบคุณนะคะ
ไรกันลืมง่าย โชคร้ายเสียดายความซื่อและเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจนลืมกัน เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอบช้ำแล้วพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมากินเบียร์ใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มกระชำเอาเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ